ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมการกลับมาอีกครั้งของเฟสที่สองผ่านโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสามมาตรการเด่นที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจ่ายตัดต้นนะคะแล้วก็มีมาตรการในส่วนของการจ่ายตรงคงทรัพย์แล้วก็จ่ายปิดจบค่ะล่าสุดนะคะไม่ว่าจะเป็นธกสนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินก็ออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศผ่านโครงการเฟสสองกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณสู้เราช่วยวันนี้มีการแถลงมติครม.จากทางรัฐบาลครม.มีการอนุมัติด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการนี้เงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศการกลับมาโครงการคุณสู้เราช่วยเฟสสองมติครม.อนุมัติแล้วนะคะและเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสู้เราช่วยระยะที่สองนะคะวันนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินการโครงการคุณสู้เราช่วยคณะที่ ระยะที่สองค่ะซึ่งก็จะมีผลกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะได้แก่ธนาคารออมสิน ธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยและธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยซึ่งก็เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจทั้งหกแห่งค่ะโดยจะใช้กรอบวงเงินงบประมาณตามที่ได้จัดสรรเพื่อการดำเนินโครงการคุณสู้เราช่วยตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ได้มีการปรับปรุงกรอบวงเงินงบประมาณของแต่ละสถาบันให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วก็ภาระที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรียังมีมติให้ความเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า นะคะตามมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็มีมติรับทราบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐบาลและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยค่ะ สาระสำคัญนะคะของโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่สองค่ะก็จะมีสองมาตรการหลักและมีเพิ่มมาอีกหนึ่งมาตรการใหม่นะคะมาตรการแรกก็จะเป็นมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ค่ะรูปแบบจะเป็นการให้ความช่วยเหลือการลดภาระผ่อนชำระค่างวดสามปีค่ะโดยจะนำค่างวดไปตัดเงินต้นทั้งหมดพักชำระการ พักชำระการจ่ายดอกเบี้ยนะคะแต่ไม่สามารถก่อหนี้ใหม่ได้ในสิบสองเดือนแรกค่ะโดยจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขตลอดสามปีนะคะจึงจะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยที่พักไว้ค่ะเพื่อให้ลูกหนี้สามารถรักษาทรัพย์สินไว้ได้นะคะซึ่งก็จะครอบคลุมประเภทสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อรถจักรยานยนต์และสินเชื่อธุรกิจที่ไม่เกินห้าล้านบาทค่ะ จากเดิมนะคะที่ กำหนดไว้ว่าหนี้จะต้องมีการค้างชำระเกินกว่า สามสิบ วันจนถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน นับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นหนี้ที่มีการชำระเกินกว่า สามสิบ วันจนถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน และเกิน สามร้อยหกสิบห้า วันด้วยค่ะ หรือเป็นหนี้ที่ไม่ค้างชำระหรือค้างชำระรวมกันไม่เกิน สามสิบ วัน ที่เคยมีประวัติการค้างชำระรวมกันเกินกว่า สามสิบ วัน และได้รับการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะ หรือสิ่งที่เพิ่มมาค่ะก็คือเป็นหนี้ที่ไม่ค้างชำระและค้างชำระรวมกันไม่เกิน สามสิบ วัน และมีประวัติค้างชำระรวมกันไม่เกิน สามสิบ วัน และได้รับการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆจะส่งให้พี่ๆนักข่าวลำดับต่อไปนะคะ มาตรการที่สองค่ะ มาตรการจ่ายปิดจบค่ะ เป็นการแก้หนี้ก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ เอ็น พี แอล ที่มียอดหนี้ไม่สูงค่ะ รูปแบบการให้ความช่วยเหลือก็จะเป็นการลดภาระให้ลูกหนี้จ่ายชำระหนี้เพียงร้อยละสิบค่ะ จ่ายแค่ร้อยละสิบนะคะของภาระหนี้คงค้างเพื่อปิดบัญชีจ่ายปิดจบค่ะ ซึ่งจากเดิมนะคะ เอ็น พี แอล ที่มีภาระหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าพัน บาท และครอบคลุมสินเชื่อทุกประเภท ก็จะอยู่ในมาตรการนี้ค่ะ คราวนี้ระยะที่สองค่ะ เราปรับเป็น เอ็น พี แอล และปรับการขยายภาระหนี้คงค้างจาก ห้าพัน บาท ครอบคลุมสินเชื่อทุกประเภทนะคะ เป็น หนึ่งหมื่น บาทต่อบัญชีสำหรับสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน และไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อบัญชีสำหรับสินเชื่อที่มีหลักประกันค่ะ มาตรการที่สามค่ะ มาตรการที่เพิ่มเติมมาก็คือมาตรการจ่ายตัดต้นนะคะ อันนี้สำหรับ เอ็น พี แอล ที่ไม่มีหลักประกันค่ะ เช่นบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งรูปแบบการช่วยเหลือค่ะ ก็จะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้สินเชื่อให้ผ่อนชำระคืนเป็นงวดงวด สาม ปีค่ะ โดยตัดค่างวดเงินต้นทั้งหมดนะคะ พักการชำระดอกเบี้ย แต่จะไม่สามารถก่อหนี้ใหม่ได้ภายใน สิบสอง เดือนแรกและต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขตลอด สาม ปี จึงจะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยที่พักไว้ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับมาตรการแรกจ่ายตรงคงทรัพย์ค่ะ แต่เป็นสำหรับผู้ที่เป็นหนี้ของบัตรเครดิตค่ะ มาตรการต่อไปค่ะ เป็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยเพิ่มเติมของ เอส เอฟ ไอ นะคะ ก็จะเป็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยสำหรับผู้ที่ได้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตามมาตรการสินเชื่อกู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ โดยให้ธนาคารออมสินและธกสค่ะ สนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท และอนุมัติงบเพื่อชดเชยความเสียหายจาก เอ็น พี แอล รวมไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีลูกหนี้ที่ยังไม่มีความพร้อมในการชำระหนี้ดังนี้ค่ะ จากธนาคารออมสินนะคะ เรายังมีลูกหนี้อยู่ สองแสนเก้า หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บัญชี มีภาระหนี้คงเหลือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ธกสค่ะยังมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บัญชี ภาระหนี้คงเหลือ เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งแนวทางการช่วยเหลือนะคะ จากเดิมรัฐบาลจะชดเชยความเสียหายจาก เอ็น พี แอล รวมไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ก็ปรับเป็นว่าให้ธนาคารออมสินและธกสค่ะดำเนินการติดตามทวงถามให้ชำระหนี้ตามสมควร แล้วนำงบที่ได้รับชดเชยความเสียหายจาก เอ็น พี แอล ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้ เพื่อไม่ให้เป็น เอ็น พี แอล หรือว่าหมดภาระหนี้สินค่ะ มาตรการต่อไปค่ะเป็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐบาลนะคะ ก็ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐบาลอื่นๆ ที่ได้รับความชดเชยความเสียหายจาก เอ็น พี แอล และมีภาระหนี้คงเหลือไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ ซึ่งอันนี้ก็มีอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสอง บัญชีค่ะ ภาระหนี้ประมาณ หกพันหกร้อยห้า ล้านบาทโดยจะติดตามทวงถามให้ชำระหนี้ที่มากกว่าเกณฑ์ปกติของธนาคารนะคะ และดำเนินการปิดบัญชีเนื่องจากลูกหนี้ไม่นำเงินมาชำระ แล้วก็ตัดเป็นหนี้ศูนย์ทั้งหมดเลยค่ะ โดยจะไม่มีการทวงถามอีกต่อไปนะคะ ซึ่งก็จะสามารถช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยหมดภาระหนี้ได้ค่ะ โดยคาดว่าเป้าหมายนะคะ ก็คาดว่าโครงการคุณสู้เราช่วยทั้งระยะที่หนึ่งและระยะที่สองจะช่วยเหลือลูกหนี้ได้ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านรายค่ะ ยอดสินเชื่อคงค้างประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หรือว่าประมาณร้อยละยี่สิบนะคะ ทั้งนี้ค่ะจะไม่มีการขอจัดสรรเงินเพิ่มเติม เนื่องจากจะใช้งบจากที่คณะรัฐมนตรีเคยมีมติแล้วค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะ ใครที่รอคอยโครงการคุณสู้เราช่วยในเฟสที่สองเพิ่มเติม แล้วก็มีมาตรการใหม่เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจ่ายตัดต้นนะคะ พร้อมกับขยายในส่วนของระยะเวลาอีกสองมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายตรงคงทรัพย์ แล้วก็จ่ายปิดจบกลับมาแล้วนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อทำธุรกรรมทางการเงินกับทางธนาคารที่เราทำธุรกรรมทางการเงินไว้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ